โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับใครที่มี ไอ ดี เกมสวยๆนะครับ ต้องการขายนะ ทักเข้ามาได้ที่ Facebook หรือแฟนเพจเลยนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนะครับ โอเค ตัวนี้ ราคานะครับอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็เพชรทองอยู่ในระบบ Android นะ ตามคลิปเลยนะครับ iOS ก็เล่นได้นะครับ เพราะว่ามันเพชรทองมันไม่ได้เยอะอะไรนะครับ เล่นได้สองระบบเลย ก็ตัวนี้มีเลอบังนะครับ เลอบังนี่เป็นตัวที่ อันดับหนึ่งของเซิร์ฟเลยนะ เนี่ยนะครับ นี่อันดับหนึ่งเลย เลอบัง ก็การ์ดมีมาสเตอร์บีโธเฟนนะครับ มีชูชู มีเนว่าจันเจ้า ลิโกะก็มี เนวนาปุกนะครับ มีเลอบังนะ ตัวโหดเลย ไอแซค มีเวร่าปุกนะครับ โอเค การ์ดก็มีประมาณนี้นะครับ ไว้เลนไลก็มีนะ เซตด่านแท็กซี่นะครับ ดีมิเตอร์นะ นี่ ดาร์กมโนลา การ์ดก็จะมีให้ประมาณนี้นะครับ ก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ใครที่หาเลอบังจี้สวยๆอยู่ตัวนี้แนะนำเลยนะครับ มีแปลนท้องฟ้าให้ด้วยนะ ก็เล่นได้หลากหลายนะ จะวิกตอรี่หรือล้มละลายได้หมดตัวนี้ ดูการ์ดนะครับ โห ตัวเก่าๆแรๆเพียบเลย ต่อไปนะครับ เป็นอัญมณีนะครับ นี่มีคุ้มเต่านะ สิบสามชิ้น หายากมากนะ เดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้วนะครับ นี่อัญมณี โคตรแน่นเลยนะ เลเวล หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูจี้ข้างหลัง ตัวนี้จี้เยอะอยู่นะ ก็ร้อยกี่ชิ้นไม่รู้อะที่อัพเต็มอะนะ นี่ ออปชั่นโคตรฟูลเลย มีหมวกมังกร รองเท้ากระโดด หมวกเทพลาป้ายไม่ขายนะครับ หลุมดำแม่นยำ หมีอโลฮา แกนดูดนะครับ โอ่งดูด แปนไฮเทค แปนท้องฟ้ามีครบหมดนะ นี่ ถุงมือไททัน แล้วก็ หมวกสีชมพูนะครับ นี่มีประมาณนี้เลย จี้อย่างเยอะ เดี๋ยวไปดูออฟนะครับ มีปืนฟองไข่มุกดำ แล้วก็แปนกระโดด หมวกนินจาสีชมพู หลุมดำแม่นยำนะครับ มีสองชิ้นเลยนะจี้นี้ หายากมากด้วย อันนี้ บัตรวาร์ป แปลนท้องฟ้าออฟเบิลนะครับ ออกเกาะ ไฮเทคออกเกาะ ตัดนางฟ้าในโอ่งดูด ป้องกันห้าสิบนะครับ แล้วก็ตัดนางฟ้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หลุมดำแม่นยำมันที่สองนะ ป้องกันห้าสิบ ป้ายไม่ขายป้องกันห้าสิบ อันนี้เป็นออฟดีมากนะครับ เป็นออฟแรเลยนะ ก็กู้เงิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นออฟที่หาไม่ได้แล้วนะครับ แล้วเป็นออฟที่ กันตายได้โคตรดีอ่ะ สมมุติเราจะโดนล้มนะ แล้วเรากู้นะครับ เราจะมีเงินเยอะมากเลยที่เราได้คืนมา ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า จี้ออฟก็มีประมาณนี้นะครับ จี้ออฟแน่นๆเลย ลูกเต๋าใหม่ล่าสุดนะครับ ใครที่สนใจซื้อนะ ลิงก์ใต้คลิปก็ทัก Facebook เข้ามาได้เลย